อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชควายะก็จะมาสอนเด็กๆถึงหน่วยการเรียนรู้ของเล่นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะ เรามาอ่านดูอากันก่อนนะคะอ่ะเด็กๆยกมือทั้งสองข้างอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮู กอลี ร็อบบิซิดนี อิลมัน นาฟิอัน วารซุกนี ฟะฮมัน อามีน อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะ เราไปเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายก่อนนะคะ ด้วยเพลงเก็บของเล่นนะคะ ไปกันเลย
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา มา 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 มาพวกเรามา มา วันนี้นะ เรามาเล่นกัน
จากที่เราฟังเพลงเก็บของเล่นกันแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กอยก็จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ของเล่น แต่เอ๊ะใครทราบบ้างนะว่าของเล่นมีอะไรบ้าง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าของเล่นก็จะมีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจ๊กอยจะมาสอนนะคะว่าของเล่นเนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะคะอ่ะประเภทแรกเลยคือของเล่นประเภทยางนะคะของเล่นที่ทำมาจากยางนะคะนุ่มๆทำมาจากยางนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ลูกบอลอ่านะคะ ลูกบอลทำมาจากยางนะคะบางลูกก็จะทำจากพลาสติกนะคะอ่ะส่วนแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบพลาสติกอ่าแบบประเภทแบบพลาสติกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นนี่เลยอะไรคะลูกแบบนี้ อ่าที่เคลื่อนที่ไปมาอ่ารถของเล่นใช่ไหมคะ รถของเล่นนะคะ ก็จะทำมาจากพลาสติก เด็กๆมีไหมคะรถของเล่นที่บ้านอ่าเจกูเชื่อว่าเด็กผู้ชายต้องมีรถของเล่นทุกคนใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะ ประเภทที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบไม้ ประเภทของเล่นที่ทำมาจากไม้นะคะ ก็จะมีอย่างเช่นเอาบล็อกไม้นะคะ บล็อกไม้แบบนี้นะคะ ที่เอาไว้ต่อต่อต่อกันนะคะอ่าเช่นต่อเป็นบ้านหรือต่อเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เด็กๆสามารถจินตนาการเองได้นะคะอ่ะต่อไปประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่นี่เลยค่ะ อะไรคะลูกแบบนี้อ่าตุ๊กตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหมีตุ๊กตาแมว หรือตุ๊กตาทุกอย่างที่เด็กมีที่บ้านนะคะ ก็จะทำมาจากผ้านะคะ เจกูเชื่อว่าตุ๊กตาเหล่านี้นะคะ เด็กๆผู้หญิงต้องมีทุกบ้านแน่เลยใช่ไหมคะอ่านะคะ แล้วเด็กๆมีตุ๊กตาหรือว่าของเล่นตัวโปรดอะไรบ้างคะ มีไหมคะที่บ้านตุ๊กตาตัวโปรดหรือว่าของเล่นตัวโปรดที่เด็กชอบเล่นมากๆ มีไหมคะ เจกูเชื่อว่าต้องมีทุกคนใช่ไหมคะอ่านะคะ นี่คือของเล่นประเภทต่างๆ ที่เจกูเอามาสอนเด็กๆนะคะ แต่เอ๊ะการเล่นของเล่นนะคะ ของเล่นบางชนิดเล่นได้แต่ต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ประเภทลูกปัดนะคะ ลูกปัดแบบนี้เด็กเล่นได้ไหมคะอ่าเล่นได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆเล่นแล้ว เอาลูกปัดตัวนี้ใส่ไว้ในจมูกอ่าใส่เข้าไปในปาก หรือว่าใส่เข้าไปในหูได้ไหมคะ อ่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปติดอยู่ข้างในแล้วจะเอาออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลให้ช่วยเอาออก เอาไหมคะ อ่าไม่เอานะคะ ไม่เอาไปใส่ปากใส่จมูกนะลูก อ่าต่อไปนะคะนี่ก็คือของเล่นที่เด็กผู้ชายชอบเล่นนะคะ ก็คือปืนพลาสติก ปืนแบบนี้ปืนลูกปัดแบบนี้เล่นได้ไหมคะ อ่าถ้าสมมติเด็กๆเอาปืนลูกปัดนี้มายิงใส่คนอื่นนะคะ สมมติว่าไปโดนตาแบบนี้อาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นปืนพลาสติกแบบนี้ไม่ควรเล่นนะคะอ่ะนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเก็บหลังจากเล่นของเล่นแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะคะอ่ะเมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องทำยังไงคะ ของเล่นเยอะแยะกระจายไปหมดเลย เด็กๆต้องทำยังไงคะอ่าช่วยกันเก็บของเล่นนะคะ เหมือนอย่างตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เจกูเปิดเพลงเก็บของเล่นให้เด็กๆฟังแล้วใช่ไหมคะอ่านะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยกันเก็บของเล่นนะคะอ่ะแล้วก็การเล่นของเล่น เล่นคนเดียวได้ไหมคะ ให้เพื่อนดูเฉยๆแล้วเราเล่นคนเดียวได้ไหมคะอ่าไม่ได้นะคะ การเล่นของเล่นเนี่ยเราจะต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เล่นบ้างนะคะเจกูเชื่อว่าหลังจากดูวิดีโอการสอนของเจกูแล้ว เด็กๆที่ยังไม่ได้เก็บของเล่นนะคะ จะวิ่งกรูดไปช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของเล่นนะคะ เป็นเด็กดี ใครที่ช่วยพ่อแม่เก็บของเล่นก็จะเป็นเด็กดี เป็นคนเก่งเลย เจกูยกนิ้วโป้งให้เลยนะคะ เจกูกายะก็จะมาสรุปนะคะว่าของเล่นมีจำพวกอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นของเล่นที่เป็นแบบยางนะคะ แบบพลาสติก แบบไม้ และก็แบบผ้านะคะ เล่นเสร็จแล้วจะต้องเก็บนะคะ เก็บไว้อย่างดี เมื่อสกปรกเด็กๆก็ควรเอาไปล้างนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ของเล่นทุกชนิดนะคะ เด็กๆไม่ควรเอามาใส่ปากนะคะ ลูกเพราะว่ามันจะสกปรก มันจะมีแบคทีเรียนะคะสำหรับวันนี้เจงกายะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย